ขอกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อ มื้อนี้กับพ่อพ่อกับส่องแม่ตาคือเก่าพี่น้อง ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เก็บหมักพริกอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ฮื้อสวนเลยพี่น้อง ฮื้อสวนเลย เบิดครอบครัวเลยพี่น้อง มาเก็บหมักพริกพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
อ้าวน้องคิดถือหมักพริกเต็มมือ
เต็มมือ เอากระต่ายวะ
เก็บหมักพริกพี่น้องเอ้ย
นี่เอากระต่าย
พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดครอบครัวเลยพี่น้อง ให้มันแล้วมานี่ เพราะว่าพ้นตกมาใส่มันแตกเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
เอาตากับเมียเพิ่นพี่น้อง แม่ตากับเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวตากับเมียอันนี้น้องนิดกับน้องคิดอีกแล้วซาลาอิดอีกแล้วเด้อพี่น้อง
เมื่อวานนี่ก็
เมื่อวานนี่ไป
อีเต็มที่
ไป ไปนั่นถอนข้างหมักแต้งบอกว่ามีแต่ซาลาอิด หัวหน้าน้ำทิมกับมิด ที่สองมาผัดนิดที่สามมาผัดขิดที่สี่มาผัดกิด นี่แต่สละอิดหวาน <laughs> พี่น้องเอ้ย แดดเด้อมันนี่ว่านนี่บ่แดดพี่น้องมันนี่ผัดแดด ฮือสวนแหละพี่น้องเอ้ยพ้นตกมาหลายเถื่อเลย เพราะว่า หมากมันก็แตกมันเบ้งน้ำพี่น้องเอ้ยก็เลยฮือฮือ ฮือเมื่อตากพี่น้อง ใครต้องการนั้นอยากซื้อไปตากแห้งกะเม่นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ กิโลละหกพันกีบพี่น้องแถวใกล้ส่งให้
เขาใกล้กับ
อืม
ไปส่งให้ได้
แถวใกล้ไปส่งให้บ่ได้พี่น้องค่าโควิด เพราะว่าปิดบ้านเลย อยู่บ้านไผบ้านมันเลยพี่น้องเอ้ย อืมอืมมักพี่กระสุกอุงอยู่ มันสุกบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยก่อสิหื้อนะ สุกเบิดแล้วสุกเบิดขู่หมากเลยแหละหมาก ดิบก็ยังละเด็กละหน่อยนี่ ก็เลยหื้อสวนให้งัวกินหญ้า ปล่อยงัวเขามากินหญ้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องไผอยาก เก็บหมากพริกซอยแม่ต้าก็มาเด้อพี่น้องเด้อ รื้อเบิดได้ได้บาดนี้ได้บ่มีหมากพริกเก็บได้บาดนี้ บ่มีหมากพริกเก็บเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ่าตัวที่ตัวนี้ยังหมากใหญ่อยู่เลย งัวกับญาติกินน้ำพองัวละหยานี่กับพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ให้ได้เก็บแล้วแล้วก็ปล่อยงัวลุยเลยพี่น้อง ซ้ำสิกิน โอ้ย โทษพี่น้องเอ้ยปลูกหมากพริกปีนี้เจ๊งเลยพี่น้องเอ้ย ขายกับบริขาย พยาธิโควิดระบาด เก็บหมากพริกไปน้ำงัวกินหญ้าไปน้ำพี่น้องเอ้ย เอาเม็ดเมาผู้เดียวให้หนึ่งพี่น้อง
สวัสดีป่าลุงเก็บบักพริก
ฮือสวนเลย
สวนเลย
อืม
แล้วเลย
สวนแล้วเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย พี่นาบ่ปลูกดอกพี่น้อง บ่มีผู้ซื้อ พี่นานะแม่ต้าว่าสิบ่ปลูกเลยพี่น้องเอ้ยสิยกเลิกเลย ปลูกหลายก็บ่บ่บ่กุ้มค่าพี่น้อง มันบ่มีผู้ซื้อ เอาโลดสำนี่ครับ นี่ มันมันมันน่าสำนี่เอาเมื่อบ่มเอา สองมือมันก็สุก บ่มีผู้ซื้อพี่น้องเอ้ยปลูกก็ได้ ผู้เพิ่นมาสั่งปลูกก็บ่มาเอา ก็เลย บ่ได้ปีนี้พี่น้องเอ้ยปลูกกะลุบ บ่กุ้มค่า บ่คุ้มค่าปลูกหลายหั้นนะพี่น้อง แหม ฮึฮึ ฮึงัวกะหยาดกินน้ำ ขึ้นกินให้เทิงผู้ โพดโพพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่อย พร้อมเพรียงกันพี่น้องมาเลย ฮือสวนอะไรพี่น้องเอ้ย เมาเก็บพี่น้องมันแดดออกมาเลย ยังอีก ยังอีกสองไห้ คือสิแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อพาอยากเก็บซอยก็มาเด้อ คือสวนอะไรได้พี่น้อง
น้ำมันพริกเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บมักพริกเด้อ
แซ่บๆแน่นอน
แสบแสบ เผ็ดเผ็ดภาษาพี่น้อง ถ้าอยากได้ก็เม่นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สาวยิวอยากได้ก็เม่นเข้ามาเด้อสาวยิวไปส่งให้ บ้านตัวเองส่งได้อยู่แต่ว่าอยู่ใกล้ส่งบ่ได้ ปิดด่านแล้ว บ้านไผบ้านมัน ก็ว่าสิเก็บเมื่อตากพี่น้องเอ้ย ตากไว้ หาว่าได้ขายยามหน้าพี่น้องหามันเป็นราคา เห็นได้ได้สะพี่น้องมันบ่ได้ขาย โควิดมาตัดหนา อืม บ่มีหมองขาย หาก็ได้สอบหนึ่งพี่น้องเก็บนะ สอบที่สองก็ครึ่งเลยแหละ เมื่อยบ่น้องคิด เมื่อยบ่
เหนื่อย
คือบ่เอาหมวก นั่นในทางหลังนะในขนองนะ
บ่มักใส่หมวก
อ้าวน้องคิดทนแดดแต่พี่น้องเอ้ย ทนแดดทนฝนนะสีทนได้ น้องขีดเป็นสีทนได้พี่น้อง สีทนแดดได้ว่าซั่น เฮ้ยเบิ่เลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ คือสิบ่ได้อัน บ่ได้ขายอีกแล้วบ้านนี่นะเบิดหมองขายเลย ไปส่งก็บ่ได้ไปขายก็บ่ได้ฮื้อไปตากพี่น้องเอ้ย ตากไว้ เท่านั้นตัวบ่จากแนว ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องจักหน่อยแม่ตาสิพาไปเบิ่งอยู่กระสอบว่าได้จักกระสอบ พี่น้องน้องขีดใส่หมวกคือเท่แท้น่ะ
เอาบ่ต้นนี่
เอาเลย ลกถอนหักถอนโคนเลยพี่น้องเอ้ย ถอนต้นไปเลยพี่น้อง
นี่เด้
อ่า อ่า
เอาบ่ แม่
แดดแห้งเอามาปิดเฮือน
แดดแห้ง ลกเอามาปิดอยู่เฮือน
เอาบ่
อืม พุ่นเอาพุ่น ถอนเอามาปิดอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยแดดแห้ง บ่ไหว เมื่อเก็บอยู่ปิดอยู่ห่มพี่น้องเอ้ย อืมอ่า น้องคิดกับบ่าวมิดถอนพี่น้องเอ้ย หน้าที่ถอน แผนกถอนว่าซั่นซะ แผนกเก็บ หา แผนกถอนสองเก็บบักพริกเจ็ดคนพี่น้องเอ้ย สะออก อืม อ่า ลกต้นลกหักเลยพี่น้องเอ้ยลื้อสวนเลย อ่า อืมต้นนี้หมากสุกหุ่ง นะลกมาเลยหน่อย
เขียว
หมากเขียว อืม เลยพี่น้อง อ้าว เพื่อสิขึ้น ดึกน้องคิด อ้าว ถอนต้นหมากพริกพี่น้องเอ้ย พริกขาว มันบกมันบกสุกพี่น้อง แต่มันนั่นถึงเวลาถอนก่อน ก็เลยถอน ถอนเอามือเก็บอยู่เฮือนพี่น้อง เก็บอยู่ห่มและตารางเฮือนไปเลยพี่น้องเอ้ย ถอนใส่รถไถเลยพี่น้อง
สิบ่ไหวแหละ
อ้าวสิบไหวเลยสน้องคิด เป็นหยังคือสิบไหว
บ่ไหว
ถอนหักพี่น้องเอ้ยถอนหัก
เหวอยู่
ถอนทางกกทางหักเลยพี่น้องเอ้ยผม หมากยังดกกักซากอยู่พี่น้องเอ้ย
ห่างบ่ยาวๆนะ
หักยาวๆ
โอ้
ตัวนี้ได้เอาบ่เครื่องถือฟรีเลย
อ่ะ ไปพี่น้องถาเบิ่งน้ำกันอยู่กระสอบเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย เก็บแล้วเลยพี่น้องเอ้ย เอารถไถมาใส่เอาอีกพี่น้อง เอาเตียงเมื่อเลย หากระไดอันสอบหนึ่ง สอบที่สองกำลังสิเอามา ตัวนี้สองสอบครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย รวมเบิด หันก็ได้สอบหนึ่ง กำลังสิฮุบต้นมันขึ้นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเอาเทือนแหละพี่น้อง ท้องถอนกกถอนหากมาเลยพี่น้องเอ้ย มาพริกก็ได้สองสอบครึ่ง อันนี้กกมันพี่น้อง มาปิดอยู่เฮือนมาสั่น บ่ไหวแดดแห้ง หมักพริกขาวพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันเก็บว่านนี่มันไข่เลยมันบ่ได้
ถอน ถอนมา
ว่านนี่ผัดบ่คือ
เก็บอยู่เฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ใส่รถไถขึ้นมา เตียงก็เอาขึ้นมาพร้อมเลย
เออก็สำนี่นะพระทักตื่นมันได้มาขี่มันหลายคน
ฮะ
นี่แหละ
ถอนขึ้นมาทั้งกกทั้งหากเลยพี่น้องเอ้ยหมักพริกขาวพี่น้อง
แผ่นนะฮะมึง
ใครต้องการพี่น้องเม่นมาเด้อพี่น้องเด้อพริกขาว พริกขาวดอพี่น้อง แกงหน่อไม้ กัด กับเพอกับเมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเม่นเข้ามาได้เด้อ
มันได้
เจยิวหรือว่าเจก็เราอยากได้ก็เม่นมาเด้อเจเด้อ หมักพริกขาวพี่น้อง ถอนกกถอนหากแล้วบานนี้นะ
มันมาเปิด
บ่มีดอกบานนี้อยู่สวนนั่น
บุญมาบ้านเฮาเนาะ
เหลือแต่ต้นมัน เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเป็นไรเมื่อ
เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หมักพริกกับบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย บ่เก็บบ่กวาดเห็นนะใด เก็บมาตากไว้พี่น้องเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งโตตากอะ พี่น้องตากใส่สังกะสีพี่น้องเอ้ย อ่ะ ยายผู้อยู่เฮือนเอาออกมาตากให้นี่ น้องพันได้เบิดได้นี่พี่น้องอยู่ในก็ยัง อยู่ในเฮือนก็ยังสองสอบกว่าพอแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบสามสอบพอแล้ว พักผ่อนสักก่อนเมื่อยกินข้าวแลงกินข้าวเพลนแล้วจังสิตากใหม่พี่น้อง เอาไว้เมื่อยแห้งฮักกะมาแต่เก็บเนี่ย เมื่อย ถอนกกถอนหากเลยหมอกผีขาวก็ขึ้นมาเก็บอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมาภาคคนพี่น้อง แม่ต้าขอลาคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ และกดลูกกระดิ่งให้แม่ต้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณลงนานนะจ้าบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุขคนจ้าอยู่ดีมีแฮง สวัสดีเด้อเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงขอให้ปราศจากโรคโควิดเบิดสุขุสุขคนเด้อบ๊ายบาย